โอ้ยแงนขึ้นไปอีกพอดูหน้าจอมันยังไม่ถึงเลย
ก็เอาไม่ค่อยถึงสิ เอาไม่ค่อยถึง
ครับถึงแล้วหอประภาคาร
นี่คือหอประภาคารนะครับหอประภาคาร
ของเดโทนาบีชครับ
ของเมืองเดโทนาบีชถือส่องดู เรือเดินทะเลนะครับ เรือเดินทะเลหรือชมหมู่บ้านแถวนี้ถ้าอยากขึ้นไปก็
สูงฮะสูง
แค่บันไดแค่ ไม่มากครับไม่มากเลยแค่300ขั้น เดินขึ้นไปในแนวดิ่ง ก็ขอ ถ่ายเอาตัวเองก่อน <laughs> ถ่ายเอาตัวเองก่อนขอนั่งดูใครขึ้นไปเราจะรอปรบมือนะครับเราจะรอปรบมือให้เสียงดังๆ นะครับ ตรงนี้เป็นเมืองทะเลเห็นไหมว่ามันมี ไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย คือทุ่นไอ้ที่ปักลงดินน่ะเวลาเขาจอดเรือก็ต้องเอาเนี่ยทิ้งน้ำตุ๊บไปปักลงดิน
สมอเรือ
สมอเรือ นะครับก็เรียกว่า ปักปุ๊บนี่ พอจะไปไหนก็ทีก็ถอนสมอเรือ แต่อย่างเรานี่คงไม่มีถอนละถอนก็แย่แล้ว ถอนก็แย่แล้ว โอ้ แล้วตรงเนี้ยเขาเป็นบ้านพักใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นอาคารนี่ฮะทั่วไป
เหรอ
ไว้เก็บเกี่ยวกับอุปกรณ์
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ให้สัญญาณเรืออะไรพวกเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับให้ความรู้แบบว่า
อ๋ออ๋อ
หอประภาคารทำอะไรบ้าง
อ๋ออ๋อ
ไม่ขึ้นเหรอฮะ เอา ลองดู ค่อยเดินขึ้นไป
อ้าว
ผู้อาวุโสไหวไหม
ยอมเหรอ ยอมเหรอขึ้นเปล่า
ขึ้น
แค่300ขั้นเองนะ
ขึ้นกับป้าตุ๋ยน่ะ
ใน แนวดิ่งนะ
เอาป้าต้อยไป
สาวๆคนนี้ขึ้นแน่เลยเนี่ย
เอาไป
เอา
ป้าต้อยไป
สาวๆขึ้นใช่ไหมหนูไป
มาเดี๋ยวผมพาขึ้นมา
เอาเราขอ retire ตัวเองไปเลย
มันน้อยขึ้นไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอ้าว
มาเห็นไหมล่ะ
เจมี่อยู่ไหน
ไม่ save ตัวเอง
พี่น้อย
ไม่เราอย่าบ้ายอ
ไม่ทักทายใครยังไม่ ตรงตั้งสติให้ดี
ตุ๋ยขึ้น
จงตั้ง
ตุ๋ย ขึ้น
น่าจะมีอยู่นู่นขึ้นสิคะคุณลุงไหวหนูก็ไหว
โอ้ไม่ retire ไปแล้วลุงอ่ะ
ไม่เอา save หัวเข่าดีกว่า ต้องเที่ยวอีกเยอะ
โอ้ยไม่ยากเลย200 300ขั้นในแนวดิ่งนะ
คนละ7 เหรียญ
เขาจะเหรียญ
ที่ไหนขึ้นนี่เหรอ7 เหรียญ
ขึ้นไหม
ค่าขึ้น7 เหรียญ ขึ้นไปสักครึ่งก็ ดีแล้ว
7 3 21 200 กว่าบาทใช่ไหมล่ะ
ไม่ save หัวเข่า
ครับ
300
ประมาณนั้น
ก็บอกแต่ต้นแล้ว
ไหนอะจิมมี่ไปไหนเนี่ย
เนี่ยเห็นมาแล้ว
ไอ้ค่าขึ้นนะไม่ เกี่ยงหรอก
Kevin, some of them want to go up.
แต่เสี่ยง
นี่เขานั่งได้ป่ะล่ะ
Some of them ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
นั่งได้
ไม่ได้ไม่ได้ห้าม นั่ง
He ain't gonna make it up.
No, not him, the lady.
You sure you want to go up?
Yeah. กี่คนฮะ
อืม
You want to go up there?
You sure you want to go up?
Yeah.
Okay, I'll wait for you in an hour.
It won't take that long. It's bad. It's fine.
No, yeah.
I know.
It's not that bad. It's 20 step intervals and take a rest.
I know. Oh, I've been there a lot of times.
เดี๋ยวบอก ค่อยๆ ขึ้น
That's why I say <laughs> yeah,
Oh,
<laughs>
you're good.
yeah.
ถ่ายรูปได้ไหม
มามา
เทกับ
ขึ้นกี่คน You want to go up?
If you want, just
No?
อ้วนเขาให้
no, no.
You can take them.
I've been up there many times.
ถ่าย ภาพได้ไหมลูก
ได้ได้ครับ
โอเค
So let them sit in the car then.
คนละ7 บาทเหรอ
คนละ7 บาท
Your car, my car, up to you.
Well, your car, but I don't think they go climb up on those shit.
Wait, กี่คนฮะกี่คน
โต
ต้อยไป
โตให้ป้าออกเลยป้า
ป้าตุ๋ยไหม
ไม่
ป้าตุ๋ยไม่ขึ้น ถ้าป้าตุ๋ยไม่ขึ้น
ขึ้นอยู่กำลังหยิบตังค์
อ่ะมา
Just take your time going up there.
นี่ออกก่อนก็ได้เดี๋ยวหยิบ
There's places to stop
แล้วอะไร
ก่อนเดี๋ยวป้า
and
กี่คน ห้าคน
catch your breath and all that.
ห้าเจ็ด
Then other people will go up.
เจ็ดห้า75 35
The people
ไม่เขา
เหรียญ
go in. Then
ไม่ไปอันนี้ไม่ ไป
there's always
ถ้าไม่ไปก็ไปนั่งรอใน รถกับเจมี่
then you stop and wait a little bit, and then go up.
ได้
You can make it up.
ก็เดินดู ได้
But you gotta do there's rest spots. Yeah, no, don't hurry.
เดี๋ยวป้าก็ให้ตังค์
เอามา10 เหรียญนะค่ะ
ขึ้นอย่างเงี้ย
And I'll make sure I take a picture of you up there waving.
อย่าท้าทาย
เปลี่ยนใจเหรอเปลี่ยนใจจะขึ้นแล้วเหรอ
ไม่
<laughs>
เป็นห่วงหมอหัวใจเขาบอกว่าขึ้นที่สูง
เดี๋ยวเป็นอะไรแล้วแย่เลย
อ่า
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
เราต้องรู้ตัวเอง
แสดงว่า
ไปถึงตุรกีน่ะหนูยังไม่
เดี๋ยวมาซื้อดิ
อ่า
กล้าขึ้นเลย
ก็ได้ป้าต้อยอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้บอลลูนเขาอะ
อ๋อเหรอเหรอบอลลูนนี่ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องปีนด้วยนะ
ไม่ต้องปีนด้วย
เดี๋ยว
อ่า
ให้ป้าก่อนได้
คืนให้ 7 เหรียญ
แต่นี่ต้องปีนไป300ขั้นนะ แล้วแถมขึ้นแนวดิ่งนี้ด้วย
เจอแล้ว
เจอแล้ว
ตุ๋ย7ใช่ไหม
เอามา10 ก่อนป้าตุ๋ย
ได้เลยไม่ต้องได้เลยเดี๋ยวป้าก็มี
สองก็มีของเขาก็ตุ๋ยสาม
ป้ามีเดี๋ยวเขาป้าไปจ้ะมีอยู่หนหนึ่งทะลึ่งไปขึ้นภูไอ้ตรงข้างภูเขาทองอะ
ตุ๋ย7
ตรงที่ปราสาทโลหะอะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมพาขึ้นเดี๋ยวผม
โอ้โห
อ๋อ
พาเดินมา
เกือบแย่เลย
ปราสาทโลหะมันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ
สูงชัน
อ๋อขึ้นข้างบนแล้วใช่ไหม
ข้างบนอ่ะ
เอางั้นก็ไปขึ้นนั่นไม่ได้สิ อ่าเจดีย์วัดอรุณเอ้ยวัดแจเจดีย์
อะไร
หรือคุณป้าจะเข้าไปด้วยแล้วไปเดินข้างล่างดู
วัดอรุณน่ะ
ไม่เป็นไรอยู่
เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วต้องใครคนหนึ่งเนี่ยสามคนนี่แหละ
ไม่
เจ็ดแล้วลูก
7 2 14
จะขึ้นเหรอ
ขึ้น
เฮ้ย
นี่มันอะไรเนี่ย
แบงค์20ฮะ
เอาไหม
เอาแบงค์นี้ดีกว่าแบงค์10มีไหม
มี
How much is it now, Tito?
7.
Oh, $7.
หนึ่งสองเอาทางนี้แล้วกันหนึ่งสองสามสี่ห้า
แม่พกแบงค์ปลีกเยอะเลย
ก็นั่นแหละเขาทอนมาเมื่อคืนเราถึงได้มี
เฮ้ยมันแบงค์20หน้าตาเหมือนกันเลยนะนี่โตโต้ลูก
ตอนแรก
ต้องดูเลขอะฮะ
เอาลูก
โอเคครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หน้าตาเหมือนกันเลยเขาน่ะ
เอาขึ้นขึ้นขึ้นดูแลด้วยนะ
ดูทำไม
ดู
ฝากดูแลด้วยนะ
He made it up.
เออน้อยจะเอาขนมมากิน
จิมมี่ขึ้นเปล่า
คิดแล้วว่าเป็นของมนเนี่ยหมวกเนี่ยหมวกมนเนี่ยทายถูกเลยทายตัวคนถูกแต่ลุงไม่มีหมวกก็หมวกป้าไป
You have to take
ป้าก็ใส่หมวกมุนได้
Yeah, that's it. Slow and steady, right? Yeah.
เดี๋ยวไปคืนที่บ้านนะจะได้ช่วยถือไปเลย
ก็เอามันทำไมมันอยู่ในรถ
ก็เอามาใส่ตอนเห็ดชายหาดไงเอาชายหาด
Okay.
อะไรเหรอ
Well, up the steps, you're gonna take it easy, right?
หมวกคนลืมไว้ในรถไงเมื่อวานอ่ะ
ก็เลยเนี่ยน่าจะเป็นของมนดูแล้ว
มันน่าจะมีกระพงกาแฟขายกันบ้างเนาะ
มนลุงจะกินกาแฟบอกหลายเหรียญ
นะ
หลายอะไรนะเขาเรียกหลายนะหลายดอลนะ
If he's gonna go around,
Hi.
He doesn't have to go up. He could go around the
อ้าวไปสิไป
You know,
โล
he could just walk around.
อ่า
But he doesn't have to go up.
230 203ขั้นเดินขึ้นไปแล้วพักได้ครับผม
แล้วใครอีกคนหนึ่งอ่ะ
จิมมี่ไง
จิมมี่ไม่ไป
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่คนใช่ไหมทั้งหมด
อ้าว
คุณลุงจะรอตรงนี้ก่อน
รออยู่นี่แหละ
โอเค
โอเค
He's gonna stay here.
โชคดีโชคดีกูรัก
So you're gonna stay here, right? You're not going in there, just take pictures around.
Walk around.
Yeah, walk around here. You don't have to go up.
อ๋อ
You could just walk around there. You could pay the same thing. You got to pay the price for the ticket, but you could walk around there.
Like you don't have to go. You don't have to go up.
อาจจะเข้าไหมจะเข้าไหม
He doesn't have to go
เดินรอบ
But you could walk around. There's little shops on the side.
So hot.
ๆร้อน
Yeah, it's hot.
อ๋อ hot.
Yeah.
So hot.
You want to wait in the car or wait here or you go in the car or what? It's up to you.
เรา
It's cool in here, so.
ไม่มีที่นั่งอะเนาะ
You guys want to go over there to you want anything to eat or drink at that place? We can get in the car and drive around to that bird place. After that, then we'll head to the past it. You want to do that, see that about that? Or, yeah. Yes.
We're here.
Sunscreen's in the car. Yes.
They're still here.
ลงก่อนนะครับ สวัสดีครับ